สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้นะคะ พี่นิกกี้จะพามาดู pot นะคะ ตัว อาริโอ นะคะ ที่เป็นฟิซูคูณก๊อตแล้วก็เป็นตัวอื่นๆด้วยนะคะ เพราะว่า pot เนี้ยมัน ค่อนข้างจะ มีซูเปอร์ก๊อตปนมานะคะ แล้วก็จะมีตัว ก๊อตคูอ่าคอริคูณก๊อตมานิดหน่อยนะคะ ก็เดี๋ยวจะได้พาเพื่อนๆดูหน้าไม้แล้วก็ได้ศึกษาไปพร้อมๆกันเลยนะคะว่า วิธีของ เขาเรียกว่าการดูไม้หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่อย่างที่บอกว่าอันนี้มันเป็นวิธีของสวนเรานะ เพื่อนๆไม่ได้แบบว่า เอาไปตัดสินที่อื่นได้นะ ตัดสินกันแค่ ในพอร์ตนี้นะคะ แล้วก็ ในคำพูดของนิกกี้เนาะ ไม่เอาคำพูดของนิกกี้ ไปเปรียบเทียบกับใครหรือว่าเอาไปเถียงกับใครว่ามันเป็นข้อมูลหรือข้อเท็จจริงนะคะ อันนี้ก็ต้องบอกกันไว้ก่อน อันนี้ก็ เป็นการดูไม้นะคะของนิกกี้เองเท่านั้นเนาะ ก็มาดูค่ะอย่างต้นเนี้ย ต้นนี้ใบก็จะออกกว้างๆนะคะ แล้วก็ อันนี้ขนาดก็ประมาณสองเซนกว่านะคะ ใบก็จะออกกว้างนะคะ แล้วก็ใบน้อย แล้วก็ตอนนี้ หูดก็เริ่มมาแล้วนะคะ อันนี้ก็ ถือว่าสวย คือด้วยความที่นิกกี้ถ่ายแบบ ถ่ายคลิปแบบใกล้ๆ มันอาจจะซูมเข้าซูมออกเพื่อนๆต้องทนนิดนึงนะคะ <laughs> เพราะว่าเราไม่ได้ใช้กล้องใหญ่นะ เราใช้กล้องมือถือ แต่ก็ตอนนี้ก็ถ่ายตอนบ่ายโมงนะคะ คือเพื่อจะให้แสงแดดอะค่ะ มันกระทบ กับ texture ของหน้าไม้เพื่อให้เพื่อนๆได้เห็นหน้าไม้กันให้ชัดเนาะ นิกกี้ก็ตากแดดอยู่ตอนนี้ แต่ก็อยากให้เพื่อนๆได้เห็นหน้าไม้กันนะคะ ก็เลย อ่าอัดคลิปนี้นะให้เพื่อนๆได้ดูอ่าแล้วก็มาดูต้นต่อไปนะคะ คือไม้พวกนี้บางคนชอบถามว่าไม้อายุกี่ปีเพื่อนๆสังเกตไหม ไม้อะอายุเท่ากันนะมันยังโตไม่เท่ากันเลยนะ บางทีก็กว่า อ่าขนาดกับปีก็ไม่ไม่ได้เป็น เขาเรียกว่าไม่ได้เป็นคำตอบซึ่งกันและกันนะคะ บางทีก็จำนวนปีน้อยแต่ต้นใหญ่ก็มีถ้าเขาเป็นพันธุ์ใหญ่นะคะ ก็อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ อันเนี้ย สังเกตว่าต้นต้นนี้กับต้นนี้นะคะ ต้นนี้ก็จะสีเข้มกว่า เนื่องจากว่า ติดก็อดซิลล่ามากกว่านะคะ แล้วก็ หูดที่ใบก็เริ่มมาแล้วค่ะ สังเกตไหมคะว่าใบ ตรงใบแรกๆของเขาเนี่ยมันจะยังไม่มีหูด แต่พอใบเขาเริ่มเกิดใหม่ก็เริ่มมีหูดนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็ความจริงเขาใบใหญ่ตั้งมากนะคะ ถ้าดูจากองศาตรงนี้ เห็นไหม อย่างต้นเนี้ย ก็จะตั้งมากๆเลย ก็คือเป็นฟอร์มใบใหญ่เลย ยิ่งใบใหญ่อะหูดมันก็จะมาช้านะคะ เนี่ยค่ะ แทบจะแบบว่ายังไม่มาเริ่มแบบ มานิดๆนะคะ มาแบบนิดเดียวเอง แต่ก็ จงดีใจไว้ค่ะ ใบใหญ่ใบน้อยนะคะ เดี๋ยวหูดก็มา เพราะยังไงมีเชื้อก๊อตยังไงหูดก็มาอยู่แล้วนะคะ แล้วก็อย่างต้นนี้ก็เหมือนกันค่ะ อันนี้ก็ใบใหญ่มาก นี่ค่ะ ใบใหญ่มาก ใบใหญ่กลมนะคะ แล้วก็ปลายใบจะเป็นทรงประมาณนี้ อ่า แล้วก็ ที่นิกกี้เอาไอ้นี่ปักไว้เนี่ยค่ะ เดี๋ยวให้ดู ก็คือมันเป็นตัว ซุปเปอร์ก๊อตค่ะ มองเห็นไหม สังเกตไหมว่าซุปเปอร์ก๊อตก็จะใหญ่กว่าชาวบ้านไปอีก นะคะ ก็ปักไว้ ความจริงพอร์ตเนี้ยถ้าสมมุติว่าน้องที่เขาแบบ inbox มาว่าอยากได้อะค่ะ พี่นิกกี้ต้องรื้อพอร์ตนี้แหละ แล้วก็อาจจะต้องแบบมีแบ่งนะคะ มีแบ่งไปสัก ครึ่งข้อนะคะ แล้วพี่นิกกี้ก็จะเก็บแค่ต้นต้นใหญ่ๆไว้เท่านั้นนะคะ สำหรับพอร์ตนี้ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็สวยมากนะคะ เห็นหน้าไม้ไหมคะ เห็นหูดไหมคะ เห็นทรงใบไหมคะ มันใหญ่มากเลยนะคะ เนี่ยค่ะ นี่ อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ อันนี้ก็เป็นฟอร์มใบใหญ่นะคะ แล้วก็หูดเริ่มมาแล้วนี่นะคะ เนี่ยค่ะ เราก็สามารถที่จะ ศึกษาไม้ไปได้เรื่อยๆเลยค่ะ นี่ก็ใหญ่นะคะ คือไม้ที่แบบว่าเริ่มมีหูดตั้งแต่ใบสองใบสามเนี่ย ก็ถือว่า เป็นไม้ที่ใช้ได้เลยทีเดียวนะคะ ก็เนี่ยค่ะ อย่างเงี้ยก็จะเป็นตัว เดี๋ยวดึงอันนี้ออกให้ก่อนนะ สังเกตไหมคะว่าเนี่ยสีอะสีของเขาจะเข้มกว่าชาวบ้าน เข้มกว่าชาวบ้านเลยนะ นั่นแหละ ใช่เลย แล้วก็ปักไว้นะ ตัวนี้ก็คือซุปเปอร์ก๊อตอ่า แล้วก็ ปักไว้นะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ไล่ไล่ดูเอา นี่แล้วก็จะให้ดูตัวนี้ก็จะเป็นซุปเปอร์ก๊อตอีกตัว เนี่ยค่ะ เห็นไหมว่ามันจะใหญ่กว่าเพื่อน ยอดก็จะแดงๆ เนื่องจากว่าติดกอด กอดแล้วก็ดูหูสิคะ นี่มัน อันนี้ประมาณสามเซนครึ่งได้นะ นะคะ รับรองใหญ่แน่นอนค่ะ อันนี้นะคะ ต้นนี้ก็เช่นกัน นี่ค่ะ สีเข้มนะคะ เข้มกว่าชาวบ้านเลย แล้วก็ใหญ่กว่าชาวบ้านเลยเนี่ยนะคะ อันนี้นิกกี้ก็จะปักปักของนิกกี้ไว้ปักอะไรก็แล้วแต่ก็ปักไปอะ คือมีความรู้สึกว่ามองไม้แล้วต้นไหนเด่นเราก็ปักไว้เผื่อเราลืมนะคะ อย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็ฟอร์มสวยเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นแบบ นิกกี้ก็จะให้แบบเป็นเหมือน A B C ของนิกกี้ไว้นะคะ ว่าอันไหนอยู่ A อยู่ B ก็ ก็ว่ากันไปนะ โอเค เนี่ยค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ เนี่ยความจริงไม้เขาก็มี texture ของเขาทุกอัน อ๋อ เราก็จะพามาดูต้นนี้ค่ะ ที่นิกกี้ปัก แต่เขายังไม่โต ทุกคนเห็นไหม ดำๆ เข้มๆเนี่ย เนี่ย ความจริงคือเดี๋ยวเขาก็ใหญ่นะคะ นี่เขาแบบสังเกตต้นนี้ไหมคะ ต้นนี้ก็จะไม่เข้มมาก เนี่ยคือยิ่งติดก็จะยิ่งเข้มนะคะ ไม้ที่ติดก๊อตเนี่ยส่วนใหญ่ก็สีก็จะออกเข้มๆอย่างนี้แหละค่ะ แล้วก็ตามมาด้วยหน้าใบนะคะที่สวย อันนี้ก็จะเป็นเหมือนติด cauliflower มานะคะ อ่า เดี๋ยวนิกกี้จะปักไว้ก่อน ก็คือฟอร์มนะคะ ก็ต้องเป็นใบใหญ่นะคะ ใบใหญ่ๆหน่อยนะ แล้วก็เริ่มมีหูดนะคะ ประมาณนี้ แล้วก็เนี่ยอย่าง อย่างต้นนี้เหมือนจะไม่ค่อยสวย เนี่ยค่ะ ดูเหมือน เหมือนไม่ค่อยสวย แต่ความจริงก็คือหูดก็เริ่มมาเหมือนกันนะคะ นี่ก็ให้เพื่อนๆได้ดูไป ประมาณนี้นะคะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวยาวเกินไป แล้วก็ตอนนี้ร้อนมาก นี่ให้เพื่อนๆดูตัวเจ้าซูเปอร์ก็อด ดูมันเขาเรียกอะไร มองเห็นไหมเนี่ย จะเป็นแบบเนี่ยดำ มันมีลายน้ำตาลน้ำตาลด้วยนะ <laughs> ด้วยความที่มันเขียวเยอะจัด เออ เขียวเยอะจัดมันก็จะเป็นอย่างนี้ เนาะ สดชื่นไปเลย ก็ประมาณนี้ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ไปก่อนนะคะเพื่อนๆ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวพาดูไม้พอต อาจจะมีพาดูไม้พอตอีกนะ แล้วก็เดี๋ยวถ้ามีเพื่อนๆรับนะคะ นิกกี้ก็อาจจะต้องขุดพอตนี้แหละ แล้วก็อาจจะแบ่ง แบ่งไปบางส่วน อาจจะเยอะเลยล่ะค่ะรอบนี้ เพราะว่าช่วงเนี้ยไม่ ไม่มีเวลาทำเนาะ ก็ ก็ยังไงก็ฝากนะคะ ถ้าใครชอบดูหน้าไม้กันเพลินๆแบบนี้ ดูไว้เพื่อศึกษาเลือกไม้เข้าสวนนะคะ ก็สามารถที่จะเลือกได้เนาะ สำหรับคลิปนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ